สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะค่ำวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปพระตำหนักวังสวนกุหลาบพระราชวังดุสิตส่งเยี่ยมการออกร้านจำหน่ายสินค้าต่างๆในงานเพื่อนพึ่งพา 2557 ปีนี้ใช้ชื่อว่า 20 ปีเพื่อนพึ่งพาเพื่อผู้ประสบอุทกภัย และยังคงแนวคิดงานเดียวเที่ยวสนุกสุขกายสุขใจได้กุศล มีการแบ่งพื้นที่เป็นโซนต่างๆ ทั้งโซนไฮเนส มีร้านค้าส่วนพระองค์ ร้านมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพา โซนไฮเอ็นมีร้านแม่บ้านเหล่าทัพ และสินค้าคุณภาพนานาชนิด โซนไฮโฮปมีร้านเครื่องประดับ เสื้อผ้าของใช้ในบ้าน นอกจากนี้ยังจัดพื้นที่พิเศษเป็นตลาดชวนชมในวัง ตลาดน้ำในวัง รวบรวมร้านค้าจากตลาดน้ำยอดนิยมทั่วประเทศ มาให้ผู้เข้าชมงานได้ชิมและช็อป ตลาดผลพลอยพอเพียงเพื่อนพึ่งพาในวัง จำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ชุมชนปลูกผักแบบเกษตรอินทรีย์ ตลาดอินทรีย์ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงในวัง จำหน่ายผลผลิตของผู้ประสบอุทกภัย และตลาดอิ่มสุขออร์แกนิกไรซ์เบอร์รี่ในวัง จำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปข้าวไรซ์เบอร์รี่ งานเพื่อนพึ่งพา 2557 จะจัดไปจนถึงวันที่ 28 ธันวาคมนี้ เช้าวันนี้ที่ศาลาประชาคมอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายกองเอกดิษฐรวัชโรไทย ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำถุงยังชีพพระราชทานไปมอบให้กับราษฎรที่ประสบอุทกภัย ในพื้นที่อำเภอคลองหอยโข่งและที่อำเภอพะตง อำเภอหาดใหญ่ ซึ่งต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณและมีขวัญกำลังใจในการดำรงชีวิตได้ต่อไป ที่ศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนำผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบให้กับราษฎรในพื้นที่อำเภอดงเจริญ เพื่อบรรเทาความหนาวเย็นจากอุณหภูมิลดต่ำลง ส่วนใหญ่เป็นเด็กเล็กและผู้สูงอายุ บ้านพักอาศัยอยู่ติดเทือกเขาเพชรบูรณ์ ราษฎรชาวอำเภอดงเจริญได้ร่วมกันกล่าวคำถวายพระพร ขอให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ส่วนที่อาคารอเนกประสงค์ที่ว่าการอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์โปรดให้ร้อยเอกไพบูลย์สุขเจตนีหัวหน้ากองกิจการในพระองค์ส่วนแยกวังสุโขทัยนำถุงยังชีพพระราชทานไปมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมจำนวน 500 ชุด ด้วยทรงทราบและห่วงใยในความทุกข์ยากและเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในขั้นต้น ปัจจุบันสถานการณ์เริ่มคลี่คลายลง มีเพียงบางส่วนที่อยู่บริเวณที่ราบลุ่มของริมตลิ่งแม่น้ำสุไหงโกลก ตลอดทั้งวันนี้ที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชมีคณะบุคคลจากจังหวัดต่างๆต่างเดินทางไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพวงมาลัยแจกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆอาทิผู้บริหารครูโรงเรียนบ้านปลายคลองจังหวัดสุราษฎร์ธานีชมรมกีฬาลีลาศแอโรบิกนครราชสีมานายกเทศบาลตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตโรงเรียนเทศบาลวัดสามมิตรจังหวัดสระบุรีเทศบาลตำบลทอนพงจังหวัดนครศรีธรรมราชโรงเรียนบ้านปาลัดจังหวัดปัตตานีชุมชนหมู่บ้านอยู่สบายและกรมทหารราบที่ 12 รักษาพระองค์จังหวัดสระแก้วนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 27 ทั้งนี้สำนักพระราชวังจะปิดการลงนามถวายพระพรที่ศาลาศิริราช100 ปีในวันที่ 31 ธันวาคม 2557 ถึง 4 มกราคม 2558 ประชาชนสามารถไปลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ได้ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังในวันที่ 1 มกราคมเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ